สวัสดีค่ะ เรามาเล่นกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนสะโพกแล้วก็ต้นขาด้านข้างนะคะ อ้าวนี่เราใช้อุปกรณ์นะคะ เป็นยางยืดแบรนด์นะคะ อันนี้คือจริงๆแล้วล็อตนี้หมดไปแล้วเนาะ นี่ก็เป็นล็อตใหม่เป็นแบรนด์ Sexy Fit นะคะ สั่งซื้อที่ ไลน์ at SexyFit ใส่ แอด นะคะ ท่านี้ท่าแรกค่ะ คือนอนลงไปนะคะ แล้วก็ บิดนะคะ เอาตรงบริเวณขาออกไปนะคะ ก็คือตรงตรงบริเวณขาค่ะ ให้ยกขึ้นนะคะ เอาเท้าประกบกันยกเข่าขึ้นนะคะ ทำประมาณ สิบสอง ครั้งค่ะ ทำสองข้างซ้ายขวานะเป็นหนึ่งเซตนะคะ เราจะทำด้วยกันประมาณสองเซตเนาะ ท่านี้นะคะได้กล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างนะคะใครที่มีปัญหาสะโพกบุ๋มหรือว่าไม่กระชับนะคะ ก็สามารถเอาวิดีโอนี้ไปเล่นตามได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีปัญหาต้นขาด้านข้างก็เอาไปทำตามได้โลดนะจ๊ะ มาจากรอบที่สองก็ทำสิบสองครั้งเช่นกันนะจ๊ะ อ่า นี่นะคะ ให้เท้าประกบกันแบบนี้นะ แล้วก็เอาเท้าไปด้านหลัง ยกหัวเข่าขึ้นนะคะ ขึ้นลง เห็นไหม ตอนที่ลงลงไม่สุด ตอนขึ้นขึ้นให้สุดเลยนะคะ ค้างไว้อย่าลงสุด เพราะว่าอะไร กล้ามเนื้อมันจะไม่เกร็งต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นลงนิดเดียวพอนะคะ ขึ้นขึ้นให้สุดเลยนะ มันจะปวดตึงมากๆ เห็นไหม ตรงบริเวณสะโพกด้านข้างนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะทุกคน เก่งมากเลยนะคะ อ่ะ ทำอีกด้านหนึ่งนะ ขึ้นและลง ทำแบบนี้นะคะ สลับการขึ้นและลงค่ะ นะคะ บางคนถามว่าไม่ใช้อุปกรณ์ได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะ ทำแบบนี้ได้เลย ทำโลดจ้ะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ แต่ว่าถ้าใช้มันจะทำให้เรามีแรงต้านในการออกกำลังกาย ก็อาจจะเห็นผลได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่อาจจะเห็นผลช้านิดนึงนะคะ โอเค ท่าที่สองรอเราอยู่ค่ะ มา ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาเริ่มไปพร้อมๆกันค่ะ นะคะ อันนี้เป็นยางยืดตัวเก่านะคะ ถ้าตัวใหม่คือแบรนด์ Sexy Fit ของเรานะคะ ก็เหมือนอย่างเดิมค่ะ สั่งซื้อที่ ไลน์ at SexyFit ใส่ แอด นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ทันวิดีโอนะ ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดใต้วิดีโอได้นะคะ จะบอกว่าสั่งซื้อยังไงวิธีอะไรนะคะ โอเค ท่าก็คือให้ถีบนะคะ ซ้ายขวาแบบนี้นะ เอาขาข้างหนึ่งดึงยางไว้ ขาอีกข้างหนึ่งถีบขึ้นไปข้างบนนะคะ ถีบไปข้างหน้า ตัวรับลงไปที่พื้นเลยนะคะ อ่า เอามือวางไว้ด้านข้าง ถีบขึ้นไป เราจะทำสลับกันนะคะ ซ้ายแล้วก็ขวาค่ะทุกคน อันนี้คือท่าที่สองนะคะ ทำตามนะ แล้วก็ทานโปรตีนให้เพียงพอค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อสะโพกหรือว่ากล้ามเนื้ออะไรทุกส่วนพวกนี้มันต้องทานโปรตีนให้พอด้วยนะคะ แล้วก็เล่นต่อเนื่องมันจะช่วยได้มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็โดนเป็นสะโพกด้านข้าง ในกรณีอันนี้นะคะ ถ้าใครไม่มียางยืดก็ข้ามไปได้นะคะ เพราะว่าท่านี้มันอาจจะต้องใช้ยางยืดนิดนึงนะ อ่ะ มาค่ะ ถีบอีกข้างหนึ่งนะ เห็นไหมคะว่าเข่าอีกข้างหนึ่งงอเพื่อยึดยางยืดเอาไว้อีกข้างหนึ่ง นะคะ งอเหมือนกัน แล้วก็จังหวะ จังหวะหนึ่งก็คือถีบให้ตึงสุดเลยนะคะ อันนี้ช่วยได้เยอะนะคะ ตึงบริเวณสะโพกอยู่ไม่เบาเลยแหละ เอาไปทำตามกันได้นะคะ รับรองได้ว่าจะปวดตึงกระชับเหมือนน่าดูเลยนะคะท่านี้ หายใจเข้าตอนลงตอนถีบหายใจออกนะคะ ทำต่อเนื่องค่ะทั้งซ้ายและก็ขวา นะจ๊ะจะช่วยได้มากๆเลยทุกคนเอาไปทำตามกันค่ะ นะจ๊ะหายใจเข้าหายใจออกพักแป๊บหนึ่งนะคะผ่อนคลายกล้ามเนื้อหายใจเข้าและออกช้าๆนะคะหรือว่าใน worst case ที่สุดนะคะก็คือสามารถที่จะไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะก็คือถีบขึ้นไปตรงๆเลยก็ได้ค่ะแต่อาจจะแบบรู้สึกน้อยมากๆนะคะแนะนำให้ใช้ดีกว่านะ อ่าหรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีจริงๆก็แนะนำได้นะเอาเป็นพวกแบบยางอะยางวงนี่แหละทั่วๆไปยางแดงๆมัดแกงเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็ร้อยนะคะให้เป็นแบบให้เป็นยางอะวงประมาณเล็กๆประมาณนี้เนาะ ถ้าอยากให้แรงต้านเยอะก็เอาหลายๆเส้นหรือว่าเอายางที่มันหนาๆหน่อยมาร้อยรวมกันก็ทำได้เช่นกันนะคะแต่ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงมันอาจจะดีดหน้าได้นะคะ ในกรณีต้องการ ดี ไอ วาย ไม่อยากซื้อก็เอาเบียร์นี้ไปใช้ได้นะคะ ถีบขึ้นไปตรงๆงอถีบขึ้นบนหายใจนะคะตอนลงหายใจเข้าตอนถีบไปหายใจออกนะคะ ทำสลับกันซ้ายแล้วก็ขวาค่ะอันนี้ไม่ยากนะคะ ไม่เหนื่อยด้วยนะคะแต่ว่ามันจะทำให้ตึงตึงๆไม่เมื่อยนะคะไม่ต้องตกใจอันนี้เรื่องจริงค่ะ ตอนทำดูเหมือนง่ายนะแต่ถ้าทำจริงๆลงมือจริงอ่ะเมื่อยน่าดูนะคะท่านี้โดนกล้ามเนื้อสะโพกนะคะแล้วก็ต้นขาด้านข้างได้ดีเลยอาจจะโดนกล้ามเนื้อน่องนิดหน่อยนะคะจังหวะที่เราถีบไปด้านหน้า มาอีกข้างหนึ่งค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะไม่เหนื่อยค่ะ หายใจเข้าและถีบไปด้านหน้านะ ถ้าเราทำต่อเนื่องรับรองได้ว่าต้นขาด้านข้างนะคะแล้วก็สะโพกจะกระชับแน่นอนค่ะ ยิ่งถ้าเราคุมอาหารไปด้วยนะคะทานโปรตีนให้เพียงพอ รับประกันค่ะไม่เกิน สามถึงสี่ เดือนนะคะมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ถีบไป งอเข้าถีบขึ้น งอเข้านะคะโอเคท่าที่สามรอเราอยู่พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะก็คือหาอะไรที่มันแบบเป็นเก้าอี้ก็ได้โซฟาก็ได้นะคะชันๆเอาสะโพกเรานะคะพิงไว้ นะคะแล้วก็ยกขาขึ้นลงแบบนี้นะคะ ตอนขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกทำประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะทั้งซ้ายและก็ขวาค่ะนับเป็นหนึ่งเซตค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ขึ้นและลงค่ะอ่ะอีกข้างหนึ่งสลับกันนะคะ พยายามหาพวกแบบโซฟาหรือว่าเก้าอี้จริงๆทำข้างๆเตียงก็ได้นะคะเอามือแต่ว่าเอามือจับไว้นิดนึงเพื่อพยุงนะคะไม่ให้ตัวเราอะล้มค่ะ ตอนขึ้นขึ้นให้สูงสุดนะคะหายใจเข้าตอนลงหายใจออกแต่จะลงไม่เยอะเห็นไหมจะลงไม่ถึงพื้นจะค้างไว้นิดนึงมันจะโดนบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านข้างสุดๆไปเลยจ้ะ นะจ๊ะแล้วก็โดน บริเวณสะโพกเป็นอย่างดีค่ะ มา มาอีกต่อมานะจ๊ะ รอบที่สองของเรา ขึ้นและลง ขึ้นและลงแบบนี้นะคะ ขึ้นและลงค่ะ ทำวนไปนะคะ ทุกคนค่ะ พบกันได้ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์นะคะ มากันตามนัดด้วยนะ มาออกกำลังกายพร้อมๆกันค่ะ อันนี้เซตสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ มาขออีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นท่าสุดท้าย ท่าสุดท้ายเราอยู่นะคะ ต้นขาด้านข้างและก็สะโพกนะคะ ท่านี้ทำตามไป รับรองได้ว่ามันจะกระชับแน่นอน ขึ้นและลงนะคะ ขึ้นและลง ขึ้นหายใจเข้า หายใจให้ถูกนะ ทุกคนถามว่าหายใจไม่ถูกได้ไหม ได้ แต่ว่ามันจะทำให้เหมือนแบบเราอ่ะไม่มีแรงส่งในการออกกำลังกายมากพอ สังเกตเวลาเราหายใจถูกต้องอ่ะ มันจะมีแรงในการเล่นนะคะ อ่ะ ท่าสุดท้ายท่าที่สี่ค่ะ วันนี้ท่าไม่มากนะคะ แต่เมื่อยมากค่ะ อ่ะ ท่าสุดท้ายใช้อุปกรณ์นะ ถ้าเมื่อสักกี้ไม่ใช้อุปกรณ์นะคะ อันนี้ค่ะเป็นแบรนด์ Sexy Fit นะคะของเรานะจ๊ะ ทำสิบสองครั้งนะคะ ทั้งซ้ายและก็ขวานะคะ ก็คือหนึ่งเซตนะ สนใจยางยืดตัวนี้สั่งซื้อที่ ไลน์ แอด Sexy Fit ไลน์ แอด นะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะจ๊ะ มาไปด้านข้าง กลับมานะจ๊ะ ทำสองข้างซ้ายแล้วก็ขวา นี่ก็คือข้างแรกนะคะ กางไปหายใจเข้า จังหวะหุบมาหายใจออกนะ มาอีกฝั่งนึงค่ะ หายตอนกลางไปหายใจเข้า กลับมาหายใจออก จังหวะที่กลับมาสังเกตดูนะคะ อาจจะล้มนะคะ จังหวะที่กลับมาเนี่ย เราจะไม่มาใกล้ขาอีกข้างหนึ่งเห็นไหม เราจะค้างไว้นิดนึง เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นการให้กล้ามเนื้อเรานะคะ ค้างไว้ มันเป็นการเรียกว่าทำงานกล้ามเนื้อแบบต่อเนื่อง ถ้าเรากลับมาเต็มเนี่ย ขาเราอ่ะ มันจะไม่ เขาเรียกอะไร มันจะไม่ ไม่ ไม่ มันจะไม่ใช้ใช้แรงต้านมากค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเวลากลับมาเนี่ย เราจะไม่ ไม่มาเต็มนะคะ ถ้าเราจะมาครึ่งๆ เพื่อให้แรงต้านมันมีอยู่ที่ขาข้างนั้นนะคะ มาอีกข้างหนึ่งค่ะ คือเราจะเกรงไว้ค่ะ ไม่ให้ขามาชิดกันเกินจนเกินไป พยายามเลือกเป็นพื้นที่เรียบๆนะคะ การการสะดุดอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไปด้านข้าง ไปด้านข้างนะคะ มา อย่าลืมฝากกด subscribe กันด้วยนะคะทุกคน ถ้าชมแล้วชอบใจค่ะ เห็นไหมคะ กลับมา เราจะกลับมานิดนึง จะไม่กลับมาโดนขาอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าเราจะเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อแบบต่อเนื่อง ถ้าเรามาถึงขาข้างหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นการผ่อนกล้ามเนื้อค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ พอเวลาวิดีโอมาเราจะได้มาเล่นพร้อมๆกัน มาสุดท้ายแล้วค่ะ ทุกคนทำได้นะคะ ทำตามวิดีโอนี้ประมาณสองรอบนะคะ พอพอวิดีโอนี้เล่นจบปุ๊บก็เล่นวนมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นรอบที่สอง ทำประมาณอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้ง หรือว่าทำทุกวันก็ได้นะคะ แล้วก็คุมอาหาร แล้วก็ทานโปรตีนให้เพียงพอค่ะ แค่นี้ก็มีสะโพกที่กระชับ มีต้นขาด้านข้างที่สวยนะคะ ทุกคนทำได้ค่ะ สู้ๆ